อืม
วันนี้ยายมนจะทำเมนู ผัด หมูสับใส่มะเขือยาวนะคะ ตอนนี้กระเทียมเราก็หอมแล้วค่ะยายมนก็จะ รวนหมูให้สุกนะคะ ผัดมะเขือยาวใส่หมูสับนะคะ เดี๋ยวรอให้หมูยายมนสุกก่อนนะคะ
อืม
ตอนนี้หมูยายมนก็สุกแล้วนะคะยายมนจะใส่มะเขือที่ต้มไว้นะคะเนี่ยยายมนต้มไว้แล้วค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ ใส่เข้าไป มะเขือบ้านยายมนปอกเปลือกนะคะ บ้านไหนไม่ปอกก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ ปอกเปลือกบางบ้านก็ไม่ปอกเปลือกแล้วก็เอาไปทอดนะคะ แต่บ้านยายมนไม่ชอบกินทอดก็เลยเอาไปต้มก่อนค่ะ ต้มไม่สุก แล้วก็ นี่ค่ะ เอามาผัดนะคะ นี่ยายมนจะใส่เต้าเจี้ยวค่ะ ขาดเสียไม่ได้ค่ะ นี่ใส่เต้าเจี้ยว ใส่ผงนัวนี่ใส่เข้าไป ผงปรุงรสใส่เข้าไปค่ะ น้ำตาลก็ ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่ามะเขือเราหวานอยู่แล้วค่ะ ยายมนก็จะใส่น้ำมันหอยประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่ายายมนทำกับข้าวเยอะค่ะยายมนก็จะใส่ เข้าไปค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ ที่แสนอร่อยนะคะ นี่มะเขือเราหกลูกเหรอยายแดง ห้าลูก มะเขือโลละสี่สิบบาทนะคะ เนี่ยมะเขือยาวเนี่ยโลละสี่สิบนะยายมนซื้อมา แล้วยายมนก็จะใส่พริกเข้าไปค่ะพริกพริกซอย ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อืมเริ่มจะหอมแล้วเนาะยายแดงเนาะ
อืม
อืม นี่ค่ะ เดี๋ยวให้พริกเราสุกนะคะเดี๋ยวยายมนก็จะผัดอยู่นะคะนะคะ ทำง่ายๆนะคะไม่มีอะไรยุ่งยาก เดี๋ยวยายมนชิมก่อนนะคะ อืม พอดีเป๊ะ พอดีเป๊ะอร่อยแล้วค่ะ ไม่ต้องเติมอะไรแล้วค่ะ นี่ขั้นตอนสุดท้ายยายมนก็จะใส่ใบโหระพาเข้าไปนะคะ โอ้มันหอมมันแต่เนาะหอมหอมพี่น้องจ๋า ทำง่ายๆนะคะทำไม่ยากผัดมะเขือยาวใส่หมูสับ สูตรบ้านยายมลเองค่ะสูตรบ้านใครก็บ้านมันจ้ะ อืมนี่หน้าตาน่ารับทานแล้วนะคะ อืมอืมอืม โอเคแล้วนะคะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะนี่ค่ะผัดมะเขือยาวใส่หมูสับสูตรบ้านยายมลค่ะ